สวัสดีครับเดกับ PK Audio ผมวันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ ก็มี mix Soundcraft แท้นะครับ มีมาหนึ่งตัวนะครับผมสภาพสวยนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นพิเศษนะครับ ลูกค้าซื้อมาเนี่ยมือหนึ่งเกือบสี่หมื่นนะครับผม ตัวนี้นะครับจะเป็นตัว multitrack นะฮะเป็นตัวท็อปเลยนะฮะเป็นตัวรุ่นพิเศษ ตัว multitrack นะฮะอ่ายี่สิบสอง Channel นะครับผมเป็น Signature รุ่นใหม่ เบื้องต้นของแท้เป็นยังไงบ้างครับ อันดับแรกเนาะที่เราคุ้นเคยกันก็จะดึงมาดูเลยนะครับ ดึงมาดูเลยเดี๋ยวมันถอดยากจังเลยอ่ะด้านในจะมีรูกลมนะครับเห็นไหมของแท้ ด้านในจะเป็นรูกลม ดึงตัวไหนมาอีกก็ได้ด้านในจะมารูกลมนะครับเห็นไหมอันนี้เช็คของแท้เบื้องต้นนะครับ แล้วก็น็อตตรงนี้นะฮะจะเป็นตัวมีแฉกเล็กๆเห็นไหมฮะจะไม่ใช่แฉกอย่างเดียวนะ จะมีเล็กๆตรงกลางด้วยเห็นไหมแล้วก็ตรงนี้นะครับอ่าตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นแหวนพลาสติกใสนะครับ เห็นไหมนะฮะจะเป็นแหวนพลาสติกใสนะครับ ของแท้จะเป็นประมาณนี้นะครับ เบื้องต้น จะเป็น Soundcraft แท้ Signature นะครับเสียงก็คือใช้งานปกติทุกอย่างนะครับ ลองหมดละนะครับ ทั้ง ยี่สิบสอง ช่องนะครับ ท่านไหนสนใจนะครับ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ นะครับ อยู่นวนครนะครับผมตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานีนะครับผมนะครับ เสียงใสรายละเอียดชัดเจน เอฟเฟกต์ตัวนี้ก็คือดีมากนะครับ เอฟเฟกต์หวานๆเลยนะครับผม ท่านไหนสนใจนะครับ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ ตัวนี้นะครับ ขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับผม หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท ท่านได้อะไรครับ อ่า อาจจะราคาสูงกว่าทั่วไปนะครับ ทั่วไปจะขายประมาณ หมื่นเจ็ดพัน นะครับผม แต่ท่านได้อะไรครับ rack ถ้าพอ rack เนี่ยจะเป็นรุ่นพิเศษของมันกันนะฮะ รุ่นของมันโดยตรงนะ rack เนี่ย ถ้าท่านไปซื้อก็ไม่ต่ำกว่า สี่ถึงห้าพัน นะครับ บอกตรงๆเลย เพราะอะไรครับ มันจะเป็นนะ จะเป็น Soundcraft แล้วเป็นตัวของมันเองเลย ตัว multitrack เลยนะฮะ อันนี้นะครับ อย่างดีนะครับผม อ่ะ ให้ดูนะ อย่างดีเลยครับ นะครับ ทั้งขอบทั้งมุมเหล็กหมดนะครับ ทั้งขอบทั้งมุมเหล็กหมดอย่างดีนะครับ อ่านะครับ อย่างดีนะครับ เป็นจะเป็นของ Soundcraft นะ เป็น multitrack เลย อ่า เป็นมัน multitrack นะครับ มาดูเอาแล้วกันนะครับ ถ้าท่านที่ใช้อยู่ก็น่าจะรู้เนาะตัวนี้ ถ้าพอแหลกนี่ก็สี่ถึงห้าพันละนะครับ มือหนึ่งนะ แหลกมันจะแพงนะ ดูทำอย่างดีนะ ท่านดูเลยนะ นะครับ มันจะเป็นออกแบบของมันโดยตรงนะครับผม หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทพร้อมส่ง ถ้าท่านไหนนะครับ มารับเองมีราคาพิเศษ ตรงนี้นะครับก็จะมีเว้านะครับ เห็นไหม เว้าสำหรับสายไฟนะ เนี่ย เนี่ยเว้าสำหรับสายไฟนะครับ อ่า สภาพสวยนะครับ ใช้งานปกตินะครับผม อ่า นะครับ เนี่ยจะมีเว้าตรงนี้นะครับสำหรับสายไฟเห็นไหม อ่า นะครับ ก็คือออกแบบมาโดยตรงนะครับ อ่ะ โอ้โห ท่านไหนสนใจนะครับ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ นะครับผม อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรเหมือนน่าจะเป็น เอ ยู เอ็กซ์ นะฮะ มีกรุ๊ปเยอะมากเลย เอ ยู เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับ เด่นที่สุดอะไรบ้างครับ รู้ไหม มี มีเยอะมากนะครับ ผมปิดไว้ก่อนแล้วกัน ไอ้ที่ไม่ได้ใช้ผมปิดไว้ก่อนนะ น่าจะเป็นพวก นี่เขาลองนะฮะ ลองทุกอย่างเลย ผมมาไล่ปิดนะครับ เอ ยู เอ็กซ์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวนี้จะมีอยู่ สี่กรุ๊ปนะฮะ สอง เอฟเฟกต์นะฮะ นะครับ เอฟเฟกต์ return นะ สอง เอฟเฟกต์นะ สี่กรุ๊ปนะ อ่า โอเค ถ้าไหนสนใจนะครับ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ นะครับ เขาลองมาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผม ผมเลยลองอีกรอบหนึ่ง เจ้าของเปลี่ยนเป็นระบบดิจิตอลนะครับผม ตัวนี้ใช้งานไม่ซ้ำนะครับ ใช้งานไม่ซ้ำ ไม่ ไม่ซ้ำนะครับผม อ่า สภาพสวยนะครับ ใช้งานยังไม่ช้ำนะครับ ก็ถือว่ายังโอเคนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ พร้อมแหลกเลยนะครับผม พร้อมส่งให้นะครับ มารับเองได้นะครับ อยู่ตำบลคลองหนึ่ง อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานีนะครับผม แท้ทุกตัวนะครับ ตัวนี้นะครับ ท่านไหนสนใจนะ สภาพสวยมากนะครับผม สภาพสวย แล้วก็มีแหลกครบเลยนะครับ ท่านไหนสนใจนะครับ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ นะ เหลือประมาณนี้นะครับของ อ่า เหลือไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ท่านไหนสนใจนะฮะ รีบจับจองกันเข้ามาได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ ไมค์ก็ยังอยู่นะครับ ไมค์นะฮะสภาพสวยเลยของ ที โอ เอ นะครับผม ไมค์ลอยของ ที โอ เอ มือหนึ่งสองหมื่นกว่า มือสองขายอยู่ แปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ มือไมค์ลอยของ ที โอ เอ นะ ใช้งานปกติทุกอย่างเสียงดีครับ โอเคนะผมท่านใดสนใจนะ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ นะครับ PK Audio นะครับผม ตัวนี้นะครับบอกเลยนะจะเป็นตัวที่สวยนะครับ จะเป็นตัว Multitrack นะครับ ตัว Multitrack นะครับ สภาพสวยใช้งานปกติทุกอย่าง เดี๋ยวขอถอดปลั๊กก่อน โอเคนะครับ ตัว Multitrack และที่สำคัญพิเศษมียังไงบ้างรู้ไหมครับ ที่ตัวอื่นจะไม่ค่อยมีกลางจะมี mid low นะครับ จะมี mid low นะครับ สเตอร์นะ ส่วนตรงนี้จะยิ่งละเอียดเข้าไปอีก จะมี mid low mid high นะครับ คือมันจะปรับเยอะกว่าพวกอะครับ <laughs> โดย mix เข้าไปจะมีเบสกลางแหลมสามอัน อันนี้จะมี mid low นะ มี mid มี mid high มี mid low อีกนะครับ มี high นะครับ ประมาณนี้ แบ่งความถี่กันนะ เนี่ย แบ่งความถี่กัน แบ่งความถี่กัน แบ่งความถี่กันนะ แล้วก็มี low มี mid low มี mid high และมี high นะ ประมาณนี้ อันนี้ก็จะมี mid low แล้วก็มี high และมี low ประมาณนี้นะช่องต่อไปก็จะมี low มี mid low มี mid high มี high เนี่ยนะครับ เสียงมันจะละเอียดยิบเลยนะครับ นี่ฟังก์ชันที่ว่า mix ตัวอื่นเขาจะไม่ได้ทำมานะครับผม ท่านไหนสนใจนะครับ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ พร้อม rack เลยนะครับผม พร้อม rack เลยนะครับอ่ะถ้าท่านซื้อไปคุ้มแน่นอนนะครับนะท่านก็ตีไว้ซะ rack อ่า mix หมื่นหก rack สองพันห้าประมาณนี้นะครับผม แต่ท่านไปซื้อมือหนึ่งไม่ได้แน่นอนฮะ rack ตัวนี้ ตัว multitrack ด้วยนะฮะ อันนี้นะ จะเป็นรุ่นพิเศษนะ จะแพงกว่าทั่วไปนะ เฉพาะ mix เนี่ย น่าเกือบเกือบสามหมื่นแล้วนะครับผมเฉพาะ mix นะ ยังไม่รวม rack มือหนึ่งนะครับ อันนี้มือสองขายพร้อม rack เลยหนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยบาท ได้ไปคุ้มครับผมนะครับ เป็นตัวท็อป เป็นตัว multitrack เป็นตัวพิเศษนะฮะ เป็นตัว multitrack จะเป็นสีพิเศษนะ จะเป็นสีดำนะครับผม ตัวทั่วไปจะเป็นสีน้ำเงินที่ขายกันหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นหกนะฮะ ตามสภาพหมื่นห้าเก้าร้อยอะไรเงี้ยนะครับ อันเพิ่มมีนิดหน่อยท่านได้ตัว multitrack และหายากนะครับ รุ่นพิเศษตัวเนี้ย หายากมากเพราะว่ามือหนึ่งมันจะแพงนะครับ ได้แล้วก็ยังไม่ค่อยขายกัน เจ้าของเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นระบบดิจิตอลก็เลยขายนะครับ ท่านไหนสนใจ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ นะครับผมโอเคนะผม วันนี้ทีมงาน PK Audio นะครับ ขอลา เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ